สุดฮือฮา ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ ทำบัตรประชาชนไทยใบแรกพร้อมพาสปอร์ต ติดตามภารกิจท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ ที่เดินทางจากสหรัฐอเมริกา มายังประเทศไทยเป็นการส่วนตัวครั้งที่สอง ตั้งแต่เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา เพื่อร่วมกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ ทำกิจกรรมเพื่อสังคม ยังคงมีกิจกรรมท่องเที่ยว และกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องโดยก่อนหน้านี้ ท่านอ้นได้เดินทางไปรับประทานอาหารที่ร้านเจ๊ไฝ และมอบทุนการศึกษา สนามเด็กเล่นให้กับโรงเรียนอิสลาม ในพื้นที่บางน้ำเปรี้ยว ครูนักเรียน รวมถึงทำอะไรแบบที่คนไทยส่วนใหญ่ทำกัน ด้วยการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือลอตเตอรี่ชุด สอง ใบ โดยมีการโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก พร้อมข้อความสั้นๆ มีรายละเอียดดังนี้ เป็นครั้งแรกในชีวิต ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้โชคดี มาลุ้นด้วยกัน ล่าสุดมีรายงานว่าวันที่ สิบห้า ธันวาคม ท่านอ้นได้ทำอีกสิ่งหนึ่งที่คนไทยทุกคนที่อายุถึงเกณฑ์ตามกฎหมายต้องทำ นั่นก็คือการทำบัตรประชาชน โดย เฟซบุ๊ก ของชมพูนุช นาคอนทัพ ได้ลงภาพของท่านอ้น เข้าทำบัตรประชาชนไทย และพาสปอร์ตไทย โดยระบุว่าบัตรประชาชนใบแรกร้อนๆ และพาสปอร์ตไทยร้อนๆมาแล้วจ้า ท่าทางงวดนี้ อีฉันจะหมดเงินไปกับค่าหวยเยอะเลย เลขบัตรประชาชนเอ่ย เลขพาสปอร์ตเอ่ย เลขที่อยู่ในทะเบียนบ้านเอ่ย เลขทะเบียนรถเอ่ย ซึ่งเปลี่ยนตลอด เลขลอตเตอรี่เอ่ย เลขห้องโรงแรมเอ่ย เปลี่ยนเหมือนกัน เลขจากวันเกิดเอ่ย เลขอายุเอ่ย สรุปจะซื้อตัวไหนดีโดยภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตเป็นจำนวนมากได้เข้ามาแสดงความยินดีกับท่านอ้น พร้อมไม่พลาดที่จะส่องเลขเด็ดในครั้งนี้อีกด้วย